ต้องพอไหม
เรารู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ
อ่ะพี่ พี่พี่แทคขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ได้เป็นการปลดล็อกตัวเอง
เฮ้ยสวัสดีครับ สิบเจ็ดเชิญ
ครับ
ได้เจอพี่ต้นหอม
เลยครับข้างในเลยครับสิบเจ็ด
ไปสัมพี่ต้นหอมมาแล้ว
ท่านที่มีเลขอยู่หนึ่งร้อยแปดที่นั่งครับเชิญนั่งประจำที่ได้เลยนะครับ
สำหรับตัวเราความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเพราะหลายๆคนอ่ะ อยากรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองของเธออ่ะเพราะเธอเป็นคน dark อยู่แล้วอ่ะ
ก็รู้สึกดีใจ
อืม
นะครับผมที่ได้ได้ออกรายการ
มีมีมีครบคุณของพวกเรามีพร้อมเลยครบทุกเลขเลย
แล้วก็ ได้พูดคุย นะฮะก็ขอบคุณหอมที่เชิญผมมาครับอือฮึ
เชิญนั่งประจำที่นะครับท่านที่มีเลข
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับเห็นว่าเขาติดต่อทางผู้จัดการ
คุณพ่อเชิญครับพ่อ
ใช่ครับ
ข้างในเลยหนึ่งถึงห้าสิบหกในพระอุโบสถนะครับ
คือ หนึ่งถึงห้าสิบหกในอุโบสถเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง
<laughs>
คืออยากจะบอกว่า
เรียกแกเหรอ
อยากจะบอกว่าหอมเนี่ยติดต่อผู้จัดการนะครับ แล้วผู้จัดการค่อยมาบอกผม ไม่มีการติดต่อโดยตรงหรืออะไร เพราะแน่นอนอย่างที่ผมพูดไปว่า ตอนที่เราจากกันหรือแยกทางกันเนี่ยบล็อกทุกอย่าง
มันไม่ค่อยสวย
นะครับ คือตอนนั้นกำลังวัยรุ่นด้วยนะฮะตอนนี้ก็ปลงๆแล้วนะฮะครับ
เออ เออมันดีไหมพี่เพราะหลายๆคนยิ้มตามนะ
ถามว่ามันดีไหมมันดีครับ มันด
อืมี
มันดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะครับ อือฮึ
แต่หลายๆคนคิดว่าเธอไม่น่าจะรับ
อ่าทำไมถึงตัดสินใจรับ
ทำไมถึงใจใจรับ
ผู้ชายอะพี่ เรารู้อยู่แล้วว่าช่วงนั้นเราเป็นยังไงนะครับ
อ๋อ
แล้วตอนนี้เราเป็นยังไงเรารู้ตัวเองอยู่แล้วครับ
เออก็คือมีความอยากจะ
ใช่
ปลดล็อกคืออยากเคลียร์อะไรให้มันด้วยปะ
ใช่ แล้วผม แล้วผมยังไม่รู้ด้วยว่าตอนออกรายการผมพูดอะไรบ้าง
มันทำไมหรอมันตื่นเต้นหรอที่
มันไม่ใช่ตื่นเต้น มันไม่รู้มันมันพูดออกจากความรู้สึกครับ ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรบ้างแค่นั้นเอง
เห็นว่าได้เจอกันตรงกลางรายการเลย
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ห้องแต่งตรงแต่งตัวก็ไม่ได้เจอกันนะครับผมแล้วก็คือวันนั้นก็เจอกันตรงนั้นเลยนะครับ
แย่ อืมเห็นมีภาพไปเจอกันแล้วก็พาน้องครอบครัวไปรู้จักกับพี่ต้นหอมด้วย
ใช่ครับอืม
อืม
ใช่ เหลือแต่ลูกๆที่ยังไม่ได้เจอกันครับผม
อืมเป็นไงบ้างพี่แฮร์พอเนาะมันอบอุ่นหัวใจเหมือนกันมันก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรปลดล็อกไปอีกหนึ่งเรื่องเนาะสำหรับชีวิต
ครับ
พ่อข้างในเลยครับ
เรา
ครับผม อย่าให้ปลดล็อกอีกเลยครับผม เพราะว่าถ้าปลดล็อกเดี๋ยวกูจะทั้งวงการ <laughs> ครับ
คนนี้ก็คนนี้ก็แย่แล้ว
ข้างในครับหนึ่งถึงห้าสิบหก
คนนี้ก็แย่แล้ว คนนี้ก็เหนื่อยแล้ว
โอ้ยแต่มันมีการได้เคลียร์กันได้คุยกันเป็น
ด้านในพระอุโบสถครับ
เออ
ไงบ้าง
ครับ
ความรู้ฟังความรู้สึก
อืม
ก็รู้สึกก็ดีครับ
จากเขา
เพราะว่าต่างคนต่างก็โตกันแล้วนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็มีครอบครัวกันแล้วนะครับ ได้เจอได้คุยกันก็ ถือว่าโอเคครับ มิตรภาพที่ดีครับ
พอจบรายการเราได้คุยกันอีกไหมคะ
อยากรู้
เอ่อ หลังจบรายการแล้วยังไม่ได้คุยกันเลยครับอืมยังครับ
เออแต่ว่าเธอก็ทำให้ยอดเขา ปังเหมือนกันนะครับสำหรับเวลา
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้มาดูผม เขามาดูหมอดูค่ะ
<laughs> เอาดีๆ
เขาต้องการหมอดู
อ่า
เออ
จริงๆ
อืมแต่เธอก็เป็นกระแสอยู่นะ
อืม ครับ
ทุกขั้นเออเขาเรียกว่าอะไรทุกไอ้เนี่ยลงข่าวเธอหมดเลยนะ
อือฮึ
อืมเขาอาจจะมาดูพวกเธอก็ได้
ก็ขอบคุณด้วย ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณที่ยังจำกันได้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน
เออ search ก็เจอแล้ว
เหรอ สักที อื้อหื
<laughs> อยู่
อ
มันยังมันยังอยู่มันยังอยู่
ในวัดอยู่ในวัด
ยังอยู่ครับ
เออแต่ว่าพอได้คุยกันมีโอกาสจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกไหม
เออ
ยังไม่รู้ครับต้องต้อง
อืม
ต้องแล้วแต่ทางผู้ใหญ่ แล้วแต่ทางผู้จัดครับ
เพราะก่อนหน้านี้เลี่ยงกันตลอดเลยเกี่ยวกับเรื่องงาน
ใช่ เพราะว่ามีแทคไม่มีหอม มีหอมไม่มีแทคครับ
ไม่มีแท็กแต่ตอนนี้
อือฮึ
งั้นตอนนี้ถ้าเขาติดต่อมายินดี
มีหอมแล้วก็มีแท็กได้
อะไรนะครับ
ตอนนี้ถ้าเขาติดต่อมาก็ยินดีรับ
ก็ ก็ ก็ดูก่อนว่า ว่าว่างไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ละคร สองสาม เรื่องครับจันทร์ถึงศุกร์ถึง
เออ
เลขที่หนึ่งถึงห้าสิบ
เสาร์ครับ
แล้วเธอรู้ไหมว่าเขาบอกว่าที่เขาร่วมอยากร่วมงานกับแฟนคลับเพราะว่าหมอดูทักเขา
หกด้านในพระอุโบสถเลยนะครับ ห้าสิบเจ็ด
อือฮึ
สำหรับตัวพี่ต้นหอมเอง
ถึง
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าหมอดูเขาเป็นใคร
หกสิบสองด้าน
ฉัน
ผมอยากเจอเขา
หน้าครับ
อยากเจอหมอดูเหรอ
อยากเจอหมอดูครับ
ติดต่อคนนี้
หมอมวยพิมพ์ไปเลย
เออเออ
อะไรนะ
หมอมวยพิมพ์ไปเลย
ใช่
หมอมวย
ใช่
ยิบ
หมอดูมวย
หมอดูมวย
ใช่
ไอ้เหี้ยวันที่หกกูเจอ
เออ
เพราะว่า
อย่าพูดไอ้เหี้ย
โอ๊ยโทษ
ออกทีวี
ไม่ได้เจอนานไม่ได้เจอนาน เออใช่ใช่ใช่
โทษเลย
ไปด้วยแต่วันที่ยี่สิบหกไปด้วย
โทษ ครับ ได้
เออ
เออ นั่นแหละเขาไปดูนะแล้วเขาบอกว่างานการถ้าร่วมงานกับแฟนเก่าอะชีวิตจะ
ครับ
จะด
ดี
ครับ
ี
อืม แล้วเรา
อืม
เออ
ชีวิตดีไหมครับ หลังจากนั้น
ชีวิตดีขึ้นไหม
อะไรนะ
ชีวิตเราดีไหมหลังจากนั้น
ก็เรื่อยๆ ก็มันไม่มีอะไรผมก็เรื่อยๆครับ
เออ แล้วตอนนี้คุณแทคทำอะไรอยู่ยังไงบ้าง
เออ
คุณแทค
เออ ก็เรียกคุณแล้วไงเพราะเราอยู่ในวัด
เออ เราอยู่ในวัดวาอาราม
หรือจะให้เรียกอะไร
ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับผมว่าตอนนี้ผมก็มีละครสองสามเรื่องครับแล้วก็มีเอ่อรายการเอ่อทีวีครับ
อ่า อืม เหมือนโตพี่แฮกพอโตขึ้นชีวิตเธอก็เริ่มดักความ dark มันก็น้อยลงเนาะหรือว่าเป็นเพราะลูก
เออน้อยลงเปลี่ยนตัวเอง
รู้ได้ไงครับคุณนักข่าว
อ๋อเหมือนเดิมเราทำตัวเหมือนเดิม
ไม่รู้ก็ไม่ค่อยเห็นไม่เห็นไปทรงไปสักแล้วเลย
อะไรนะ มันไม่มีที่ละลูก
เออ
<laughs> ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อแต่ความ dark ยังเหมือนเดิมไหม
ครับอ่าอะไรนะ
นิสัยยังเหมือนเดิม
อ๋อก็คือเบาๆลงครับ อะไรที่มันไม่ทำให้ครอบครัวแตกแยกอะไรที่มันแบบเออไม่เป็นคงไม่เป็นข่าวเราก็อยู่นิ่งๆเฉยๆครับ
เออ เออแต่แกไม่เป็นข่าวอะไร <laughs> เออเห็นว่าล่าสุดเห็นว่าลงไอ้นี่ใช่ไหมบอกว่าส่งไม้ต่อให้กับลูกเรื่องความเซ็กซี่แล้ว
ดีแล้วครับ ใช่ใช่ครับ
ทำไมเหรอครับมันปงหรือมัน
ไม่ไม่คือผมเนี่ยตอนนี้กำลังขออนุญาตโปรโมทเลยกันนะ ผมทำเอ่อ
เออเห็นไหมเปิดพื้นที่ให้แล้ว
กำลัง โอ้ยในวัดด้วยเวน
ชุดชั้นใน <chuckles>
<laughs> ผมกำลังขายกางเกงในแทคคอแมนนะครับใช่กางเกงในของผู้ชายครับ
ชุดชั้นในชุดชั้นในเออของผู้ชาย
ก็ยังฝากฝากด้วยแล้วกัน แล้วก็เอาลูกมาถ่ายด้วยก็กางเกงในเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีครับ
เออ
ครับ
เออตัวเราถ่ายเองด้วยเหรอ
เออ
ถ่ายเองได้คือกางเกงในกางเกงในของของผมคือใครๆก็ใส่ได้ ไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนก็ใส่ได้หมดครับ
อืม อ๋อกลับมาทวงบัลลังก์เซ็กซี่ไหมครับตอน
มันไม่ทุงบาลังครับผมอือฮึ
อืมแต่ความเซ็กซี่ก็คือให้ลูก
ให้ลูกไปแล้วล่ะครับ
ถือเหมือนกัน
ส่งต่อ
ช่วง
ส่งต่อ
ช่วงนี้พี่แจ๊คก็เหมือนว่าทำธุรกิจเยอะเหมือนกันทั้ง
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆถ้ามีโอกาสก็ทำไปเรื่อยๆครับ
ร้านสักและ อืม
อือฮึ
อืม
คือเก็บเงินให้กับลูกเหรอครับ
เก็บเงินเก็บใช่ ช่วงนี้ค่าเทอมมันแพง
อืม
ครับ
แต่น้องโตขึ้นแล้ว
โตขึ้นห้าขวบแล้วครับ
หลายๆคนบอกว่ามีอีกไหมครับหรือว่าพอแล้ว
พอพอกันแล้วครับ
<laughs>
ค่าเลี้ยงดูมันแพงครับ
เออ
จริงเหรอมีการปรึกษากันเนาะพอ
บอกแล้วว่าพอก่อนเนาะ
อืม
ครับผมอือฮึ
อืมแค่นี้ก็ดูไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ
อืมเอาฝากไหมให้ฝากหน่อยไหมธุรกิจตัวเองที่กำลังจะเปิดตัวใช่ไหม
อือฮึ ก็อย่าลืมฮะกางเกงในแทคคอแมนนะครับผมยังไงถ้าเปิดตัวยังไงผมขอเชิญพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยนะครับผม
อืม
งานเปิดตัวรับรองว่ากลางคืนนะครับผม
ครับที่ไหนครับ
ฮะ
ที่ วี ไอ พี คอนโดตรง
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวผมมาแน่นอน
ตรงหน้าร้านรอยสัก
แล้วถ้าไม่เมาไม่ใช่กู
เอาอีกแล้ว
กูจะเมาให้หมดเลยเวน
จบแล้ว
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
ครับผม อะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ยังไม่รู้ที่ โอเคพี่แจ๊คขอบคุณครับ